สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูวิธีการปลูกถั่วเหลือง แบบบนดอยหรือว่าแบบอาข่ากันนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ถั่วเหลืองนี้เราจะเริ่มปลูกกันช่วงเดือนธันวานะคะ หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราพักหน้าดินไว้ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ แล้วเราก็ค่อยถึงจะมาปลูกถั่วเหลืองค่ะ วิธีปลูกถั่วเหลืองของเราก็แบบนี้เลยค่ะง่ายๆ เอาไม้มาทำปลายแหลมๆนะคะ แล้วก็จิ้มให้มันเป็นรูเป็นรูค่ะ แล้วเราก็เดินตามหยอดเข้าไปหลุมหนึ่งสี่เม็ดห้าเม็ดอย่างเงี้ยค่ะ หยอดไปเรื่อยๆจนจบเลยค่ะ ถั่วเหลืองนี่เราปลูกประมาณสี่เดือนค่ะ ก็เก็บเกี่ยวได้แล้ว แต่เวลาที่เราหยอดหลุมแบบนี้ไปค่ะ มันจะใช้ระยะเวลาการงอกประมาณ สี่ถึงห้า วันก็งอกเป็นต้นแล้วค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงถ้ามันงอกเป็นต้นเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปทำงานก่อนค่ะ อู้นานแล้ว บ๊ายบายค่ะ